หรือเรื่องอะไรครับ พิมพ์มาได้เดี๋ยวผมตอบให้3,000น่ะ ผมจะบอกให้นะ 3,000 เดี๋ยวผมจะพูดเลยตรงนี้เลยแล้วกันเผื่อคนไม่มาได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ 3,000เนี่ย ที่ผม recheck เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ whitelist ปีที่แล้ว whitelist ปีที่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าไม่มีแน่นอนแอดมินในการ ซื้อขายแบบซื้อ whitelist จากแอดมิน3,000ถ้ามีช่วยมาบอกผมด้วยแล้วกันนะ ถ้ามีช่วยมาบอกผมนะผมคิดว่าไม่มี แต่มันมีอยู่กรณีหนึ่งนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ผู้คุมสอบ ของแฟม ผู้คุมสอบของแฟม ที่แอดมินเขาคัดสรรคนในเมืองที่มี role เด่นๆมาช่วยสอบ อาจจะซื้อ ระหว่างนั้น แต่ทีเนี้ย คือใคร แค่นั้นเลย คือใคร คือใคร แสดงว่าผู้คุณก็ซื้อใช่ไหม ใน3,000นั้นน่ะ คือใคร ถ้าการโพสต์เนี่ย ตัดออกง่ายๆ คนนอกน่าจะไม่เกี่ยว แสดงว่าต้องมี1 ใน 80ต้องมี1 ใน 80 1 ใน 80อยู่กับพวกผม แต่คือใคร ช่วยบอกด้วยละกัน อยากรู้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันคือใคร อยากรู้เหมือนกัน ว่าคือใคร แล้วบัญชีวิดดอมที่การโอนเงิน 3,000 เนี่ย มีกี่คนในประเทศที่ใช้วิดดอม ซึ่งกูไม่ใช่แน่นอน และกูก็ไม่เคยรับเงินจากวิดดอม แล้ววิดดอมมีกี่คนในประเทศ เนี่ยที่ผมวิเคราะห์นะ เดี๋ยวไปอ่านใหม่ มีอะไรอีก เดี๋ยวไปอ่านใหม่ เดี๋ยวอ่านใหม่ มีอะไรอีก อันนี้เรื่อง 3,000 นะ ที่ผมวิเคราะห์ได้นะ เรื่อง 3,000 นะ ครับ อ่ะ 3,000 ทำไมเกาเหลาถึงแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว เพราะคนไม่มีเส้นสายก็ต้องจ่ายแพงหน่อย เนี่ย 3,000 แตะมาบุญคุณต้องทดแทนส่วนแค้นรู้นะต้องทำไงไอ้เหี้ยเหมือนไขปริศนาตอนเนี้ยโคนันอ่ะบุญคุณต้องทดแทนแสดงว่าหนึ่งในนั้นน่ะ ต้องมีความสัมพันธ์กับฮกซุนบุญคุณต้องทดแทนส่วนแค้นรู้นะต้องทำไง สแกนได้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ยมันปิดซะขนาดเนี้ย ก็คือเพราะไม่มีเส้นสายก็ต้องจ่ายแพงหน่อย ประเด็นไม่มีเส้นสายต้องจ่ายแพง เรื่องไม่มีเส้นสายเนี่ยพูดได้ ยกตัวอย่าง ง่ายๆ ผมเนี่ย ยกตัวอย่างมีคนมาขอ whitelist ผมเนี่ย ถ้าสนิทกันสมมตินะพ่อผม อยากเล่นแฟม คุณคิดว่าผมต้องให้พ่อผมมาสอบปะ แล้วการให้ whitelist ของผมเนี่ยผมจะบอกให้เรื่องการให้ whitelist ของผมนะผมนับหัวคนได้นะเว้ยว่าผมให้ใครไปได้ผมชี้ได้หมดว่าผมให้ whitelist ใครไปบ้าง แล้วคนที่เคยมาสอบกับผมแล้วผมเหมือนไม่ได้สอบเขาผมก็ให้เขา แต่การที่คนจะมาขอเนี่ยไม่ใช่มึงบันเลื้อน การที่ให้ไปมึงเลื้อน ไม่ใช่ ต้องดูด้วย ถามว่าให้คนสนิทเยอะไหมเยอะเยอะ คนสนิทอะ เข้ามาตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคนสนิท คนที่เป็นสตรีมเมอร์ ก็ต้องมีอภิสิทธิ์นิดนึงสตรีมเมอร์ที่เคยมาขอเราก็ให้ อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
เลิกแล้วลุง
โทษที 4 4 4 4 4 4เลข
อะไรลุง เลือกลุงเรียกดีครับ
282 282
ผมนั่งเรียกลุงตั้งนาน
แต่เรื่อง 3,000 เนี่ย <coughs> แสดงว่ามึงคือการซื้อขายกันถูกต้องไหมในการซื้อ whitelist เข้ามา คือผมจะบอกให้นะช่วงเนี้ยหรือช่วงปีที่แล้วอ่ะแฟมอ่ะเริ่มสอบง่ายมากแล้วนะเว้ยตอนเนี้ยแค่กรอกอ่ะมึงก็ผ่านแล้วตอนเนี้ย คือผมไม่รู้ว่าปีที่แล้วมีระบบที่เพื่อนชวนเพื่อนไหม ในปีที่แล้วอ่ะ มันน่าจะมีนะถ้าผมจำไม่ผิดสมมติมึงมีเพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยมึงเอาเพื่อนมาสอบได้เลยไม่ต้องสอบเขาก็ให้ไปเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ฮัลโหลใครมีเวลาคุกจะอุ้มหรือเปล่าฮัลโหล
นะคอมเมนต์อีก ไหนมีอะไรอีก ปีที่แล้วเข้าปท มาไงวะลืมปทคืออะไรวะ จะมีคนคุมสอบ ถามแก๊ง ถามปราปรา จะมีคนคุมสอบแก๊งปราปราประเทศ หรือไม่ได้หรือพี่ไม่ได้สอบจำไม่ได้แล้วปีหนึ่ง คือผมจะบอกให้การสอบไปลิสของแฟมอ่ะบางทีอ่ะ แอดมินให้คนที่มีเอกลักษณ์มาสอบ ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรในใต้สะดือหรือเปล่านะครับคนนี้เป็นผัวคนนี้คนนั้นเป็นผัวคนนี้คนนั้นเป็นเมียคนนี้คนนั้นเป็นหนี้คนนี้ ต้องเช็คอ่ะก็ช่วยแจ้งด้วยแล้วกัน จะได้ทีเดียว ช่วยแจ้งด้วยแล้วกัน ช่วยออกมาเนี่ยออกมาเอามาให้หมดเนี่ย เอาออกมาให้หมดเนี่ย ช่วยบอกผมด้วยแล้วกัน แล้วมีอะไรอีก ที่มันจะสื่อคือประเทศแฟมแอดมินขาย whitelist ผมว่าไม่มีแอดมินขาย whitelist
นั่นโอ้โหมาถึงอะไรหอแท็กมาไปละ
ถ้ามีก็แจ้งด้วยผมคิดว่าไม่มี
ไก่ปู
ถ้ามีก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันจะได้รู้ อีกเรื่อง อีกอันก็เรื่องกาชา1ลูกบาทบอกกูด้วยดิกูจะไปซื้อ บอกกูด้วยนะ ลูกละบาทอะ ที่ไหนซื้อที่ไหน กูไม่เคยเจออะ
เออใครมีเวลาคุกแล้วอยู่แถวเมืองบนมาเอาศพผมเลยนะ
กูไม่เคยเจออะ
โอ้ไม่ต้องละเออเดี๋ยวอุ้มก่อนได้เอาโดนฮอแท็กแล้วอะไรเดี๋ยวอุ้มต่อเลย
บอกกูด้วยแล้วกันนะ
เออ บอกแล้วไปถึง10 นาทีนั่นแหละครับโลก ตาย ตายผมตาย
เพราะว่าถ้าใครทำอะไรในบริษัท แอบนู่นนี่นั่นน่ะช่วยแจ้งผมด้วยแล้วกันมัน
ล้อฟ้าชัวร์โอ้โหแม่ง
ไม่ได้มีแค่มึงโดนไล่ออกเว้ยผมจะบอกให้มันไม่ได้มีแค่มึงโดนไล่ออก
ฮอเขียวล้อฟ้า
ช่วยบอกด้วยแล้วกันมึงช่วย
ตายตายตาย
ออกมาให้หมดด้วยกูจะได้รู้มันไม่ได้โดนแค่ไล่ออกกูมั่นใจ
แมว
เพราะว่าแต่ละคนที่ทำงานอยู่ท
ฮอี่แท็กอยู่โคเคนลำหนึ่งนะ
แฟมเนี่ย มีเอกสารมีอะไรหมด มีสัญญาหมดครับ
อุ้มคนแก่
มีสัญญาจ้างหมดครับ แต่ผมคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับแอดมิน <coughs> เรื่องเนี้ยผมคิดว่าไม่เกี่ยวกับแอดมิน เกี่ยวกับใครคนใดคนหนึ่งอ่ะคนใดคนหนึ่งใน 1 ใน 80 คนเนี่ย คิดว่านะ1 ใน 80 คน ที่แอบมีการซื้อขายอะไรกันเกิดขึ้นได้เอามาแฉกันเองนู่นนี่นั่นเชื่อผมดิ อาจจะเป็น
อ๋อ
ไม่ใช่คนในแก๊งก็ได้อาจจะเป็นเมียของคนในแก๊งอาจจะเป็นผัวของคนในแก๊งหรือจะเป็นเฮียอะไรก็ได้อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่หรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ได้
แต่พ่อแม่เขาคงไม่เล่นเกมหรอกเราไปพูดถึงไม่ได้ครับ
แล้วผมโดนกลางอากาศโอ้ my god ตำรวจแฟนแม่งโคตรคม
เคสเพื่อนผมไม่อยากกดอ่ะ เดี๋ยวโดนแจ้งอีกไอ้เหี้ย เอาคืนเร็วเดียวปะผมก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ต้องถาม ผมก็ไม่รู้ ไอ้3,000เนี่ยแต่น่าจะเป็นเรื่องซื้อขาย whitelist 100% ครับ 100% ไม่มีเรื่องไหนเกินไกลไปกว่านี้ เรื่องซื้อขาย whitelist จ่ายให้เร็วเร็วเปล่าอันนั้นมันก็ได้แค่คิดอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
โอ้ ไปแล้วจู้
เพราะมันก็ไม่ได้มาบอกหมดนี่ถูกต้องไหมล่ะมันให้เราพวกเรามานั่งวิเคราะห์กันเองเว้ย เหมือนป้ายไว้อ่ะป้ายไว้อ่ะว่าใครจะร้อนตัวอะไรประมาณเนี้ยป้ายไว้อ่ะ กาชาลูกระบาดไม่มีผมว่าไม่มีเหี้ยกาชาลูกระบาดไม่มี ลูกระบาด
มารอย้ำเคสลุงให้ผมมาดีๆเมืองบน
ปัญญาอ่อนจัด กาชาลูกระบาด
ผมยางแตกสองยางแล้วรอย้ำให้หน่อยเมืองบน ลุงผมว่าผมคงมีบารมีได้อุ้มลุงแค่นี้อ่ะลุงเอ้ย ผมคงต้องลาจากลุงแค่นี้แหละ อุ้ยสับยาง กันต่อ
มันมีคนพิมพ์ว่าขายเพื่อนรวยไหมน่าจะเป็นพวกกันเองไม่รู้ครับเราก็ได้แต่เดาไงตอนเนี้ยเราก็ได้แต่เดา
ใกล้แล้วใกล้แล้วสามยางแล้ว ยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่
เราก็ได้แต่เดา
โอ้ไปแล้ว โอ้โหมาอย่างนี้ไปก็ดี โอ้ยเยอะชิบหายเชื่อแล้วส่งคนที่เฮียนจริง แต่เกมแล้วพี่จะเกมแล้วรอเลยย้ำเลยเมืองบน
เนี่ยกูก็โดนแซะตลอดเนี่ยเวลากูเล่นกูโดนแซะตลอดเนี่ย
อู้ไหว นี่ได้อยู่ ได้อยู่
เขามันก็คงคิดว่าตำรวจ
โอ้ โอ้โอ้ตายตายตาย
กับแก๊งกูสไนป์ นู่นนี่นั่นเนี่ย
เราตำรวจตำรวจตำรวจเกมนะผมเกมนะเราย้ำเลย
ดูดิ
ไอ้นาเลย
เดี๋ยวกูลองปิดจอดูไหมเดี๋ยวกูลองปิดจอดูไหมตอนโดนอุ้มอ่ะถ้ามันทำได้จริงแสดงว่ามันอ่ะรู้จักเลขกระเป๋าผมแล้วเอาเลขกระเป๋าผมไปใส่ในเว็บ
ขออนุญาตทิ้ง
แล้วมันจะโชว์เป็น GPS ตามตัวเลย
และก่อคดีอาญาปีหนึ่ง
จบแล้วผมจบแล้วจบแล้ว
ผมรับเพื่อนไปให้เดี๋ยวผมรับเพื่อนไปให้ รับไปให้ครับ
ด้านมันไล่ทะเลทราย5 คันนะ
อันนี้
แต่เกมละ
ใครโดนไล่อยู่เนี่ยไอ้ตรงสปาร์คลี่เก่าเนี่ยที่ตอบอยู่
เฮ้ยมันเกมเยอะนะเรารวมกันได้นะเว้ย
เออ เอานี่เลยข้างหลังกลุ่มใหญ่ดิ